เกิดอะไรขึ้นกับชิงกิซ อัลลาซอฟ ผ่านไป1ปี บอสชาตรีบอกเขาไม่ยอมป้องกันแชมป์โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาพูดด้วยเรื่องทำไมชิงกิซ อัลลาซอฟไม่มาป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์บอนและทำไมไม่ไปชิงแชมป์กับตะวันฉายนะครับ ซึ่งล่าสุดบอสชาตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าชิงกิซ อัลลาซอฟหยุดไปนานว่าเขามีคนเข้ามาท้าชิงหลายครั้งนะ โอเค ถ้า you อยากเป็นแชมป์ยาวๆ แต่ you ไม่อยากชกกับใครเลย ศักดิ์ศรีของ you จะตก I ไม่รู้ว่าสองชิงกิซว่าเขาคิดอะไร ทีม I ให้ดูผู้ท้าชิงใหญ่ๆหลายๆคน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เอา เขาบอกอยากพักผ่อน โอเค ถ้าให้โอกาสพักผ่อน แต่เรามีแชมป์ที่ไม่ได้ป้องกันหรอ ทุกคนจะลืมเขา เพราะว่าเขาไม่มาป้องกันแชมป์ นี่คือเรื่องราวของชิงกิซ อัลลาซอฟที่หายหน้าหายตามา1ปี ทั้งที่ไฟต์ถัดไปต้องเจอกับซุปเปอร์บอนแน่นอน 100% เพราะว่าซุปเปอร์บอนชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลมาได้แล้วนะ ผ่านไปตั้ง 2-3 เดือนที่จริงมันควรชกกับชิงกิซได้แล้วนะครับ ผมว่าชิงกิซน่าจะปฏิเสธซุปเปอร์บอนเหมือนกันนะครับ แต่เราก็มาดูกันว่าเขาจะไม่ป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์บอนจนกว่าเขาจะย้ายสังกัดนะครับ เพราะว่าในปีที่แล้วนะครับ เขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าเขาไม่อยากชกที่ ONE แล้วนะครับ เขาก็จะไปศึกใหม่นะครับ แต่เขาให้เหตุผลว่าเขาอยากต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆ ชกกับคนใหม่ๆนะครับ เขาต้องการออกจาก ONE นะครับ แต่สัญญามันยังไม่หมดนะครับ ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่และเขาก็อาจจะไม่เต็มใจอยากชก เพราะว่าเขาอยากไปศึกอื่นอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเขามาป้องกันแชมป์แล้วเขาแพ้สิ่งที่เขาสะสมมาว่าจะได้ออกจาก ONE แบบยิ่งใหญ่นี่ก็อาจจะล้มละลายลงเลยนะครับ แต่ก็มาดูอีกครั้งว่าเขาจะยอมป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์บอนหรือไม่นะครับ หรือจะไปชิงแชมป์โลกกับตะวันฉายนะครับ บอสชาตรีก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วว่าเขาเคยเสนอให้ชิงกิซไปชิงแชมป์โลกกับตะวันฉายนะครับ แต่ชิงกิซ อัลลาซอฟไม่เอานะครับ ก็เลยส่งซุปเปอร์บอนไปแทน แต่มันก็เป็นที่น่าตกใจมากๆนะครับสำหรับนักมวยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ไม่ยอมมาป้องกันแชมป์เลยนะครับ หายหน้าหายตาเลยนะครับ ตามที่ได้ยินแว่วๆมานะครับ สัญญาของเขาจะหมดอายุภายในปี 2026 นะครับ นี่เหลืออีก2ปี ถ้าเขาไม่ป้องกันแชมป์อีก2ปีไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะได้โดนถอดแชมป์นะครับ และซุปเปอร์บอนก็น่าจะขึ้นเป็นแชมป์โลกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมมาป้องกันแชมป์ แต่ถ้าโดนถอดจริงบอกไว้เลยว่าซุปเปอร์บอนหวานปาก <laughs> ได้แชมป์โลกแบบไม่ต้องชิงแชมป์กันเลย <laughs> ต่อไปผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย